สวัสดีค่ะ ตอนแดดร่มลมตกนะคะ มากินทุเรียนกันค่ะ ทุเรียนลูกนี้มีดราม่านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ อ่า รีวิวทุเรียนนะคะ การเลือกซื้อทุเรียนนิดนึงเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเขาว่านะแม่ค้าเขาว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นภูเขาไฟจริงหรือเปล่า ดูจากรูปพรรณสันฐานของคุณผู้ชมนะคะ ภูต้องเต็มนะคะ อันนี้สั่งออนไลน์นะ ถ้าเลือกเองเนี่ยเป็นไปได้ให้เลือกแบบ มันนูนๆรอบๆนะ มันจะไม่เว้าแหว่งแบบแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้กล้องมือถือเก่านะ จะไม่มีการตัดต่อนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิจารณญาณในการพูดนิดนึง <laughs> อันนี้เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ถือว่ารูปลักษณ์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือเราสั่งออนไลน์เราไม่ได้เลือกเองเนี่ยออกไหม ด้วยกลัวว่าจะเสียเวลาแม่ค้าก็ต้องมาถ่ายรูปว่าเออให้เลือก ลูกนั้นลูกนี้ก็เลยอ่ะให้เลือกมาให้หน่อย เขาก็เลือกมาให้แบบนี้นะคะ คุณสังเกตนะ ด้านนี้หายไปเลยนะ แหว่งไปเลยนะ เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะ ซึ่งถ้าเลือกเองเป็นไปได้ซื้อทุเรียนทั้งทีก็ควรจะให้เป็นภูสวยๆนะคะ เป็นนูนๆ เป็นรอบๆอย่างเงี้ยนะ อ่า ถ้าใครเป็นคอทุเรียนก็จะรู้นะว่าอย่างเงี้ยไม่ควรเลือก ทีนี้ก็มาดูนี่ดำๆเห็นไหมคะ ดำๆเนี่ย อ่า มันจะมี มันมีเพลี้ยด้วยนะคุณผู้ชม เพลี้ยคือขาวๆ เดี๋ยวจะ อาจจะไม่ได้แทรกรูปนะ เห็นไหม ไม่ได้ซูมไม่ได้อะไร เพลี้ยขาวๆดำๆนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นราหรือเปล่านะคะ ก็นี่แหละ <laughs> เป็นทุเรียนที่ได้มาที่บอกให้เขาเลือกให้นะคะ แม่ค้าก็จริงๆอ่ะ ถ้าประมาณเนี้ยน่ะ เขาไม่ขายกันหรอกคุณผู้ชม เขาก็จะ ไปกรีดเอาเนื้อแรปขายจะเลือกเลือกเนื้อนะคะ ถ้าคุณวางอย่างนี้ขายไม่มีใครซื้อหรอกค่ะ ลูกค้าเขาไม่ซื้อหรอกนะ มันมันไม่ค่อยโอเคอ่ะ อ่ะ กิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะ ราคาก็ไม่ได้ว่าราคาเซลล์นะนะ <laughs> ราคาก็ตามตลาดเลยนะคะ อันเนี้ย เอารูปรูปพรรณสันฐานก่อนอันดับแรกนะคะ ทีนี้จะเลือกทุเรียนแก่ทุเรียนอ่อนคุณก็มาดูที่หนามมันตุ่มหนามเห็นไหม ตุ่มหนามปลายตุ่มหนามควรจะเป็นสีน้ำตาลนะ ออกเป็นน้ำตาลเข้มๆ แสดงว่าทุเรียนเริ่มแก่ ถ้ายังเป็นเขียวๆอยู่ก็คือเป็นทุเรียน มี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 อ่อนนะ เป็นเป็นลักษณะของทุเรียนที่ไม่ค่อยแก่นะคะ แล้วทีนี้ก็คุณก็บีบนิดนึงว่า อ่า มันมันมันยุบไหมเนี่ย บีบบีบ ไม่ใช่ไปบีบตรงหนามมันนะ บีบตรงเต้านี่นะ เต้าหนามนี่นะ บีบเข้าหากัน เออ ถ้าแบบสามารถที่จะโยกโยกเข้าหากันนี่แสดงว่าเป็นทุเรียนแก่นะคะ ทุเรียนแก่ เนี่ย นะ ตอนนี้ก็ดูสีสันก็จะเขียวอมเทา อ่า แล้วก็ร่องพูนะคะ ร่องพูถ้าเป็นทุเรียนแก่เนี่ยสังเกตตรงนี้ไหม เนี่ยร่องพูก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมานะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆตรงร่องพูนะ อันนี้พูไม่สวยนะ ก็ไม่รู้ไม่ค่อย ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ตามร่องพูก็จะเป็นสีน้ำเส้นน้ำตาลเข้มๆนะ เป็นลักษณะของทุเรียนแก่นะคะ เอาคร่าวๆประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่า เนี่ยอันนี้จะออกอมส้มๆแล้วแสดงว่าค่อนข้างสุกแล้วนะคะค่อนข้างสุกเดี๋ยวเราก็จะมาแกะทานกันนะ แล้วก็จะมาสังเกตว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟ อย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะคะ วิธีการแกะก็ถ้าเราไม่ได้ชำนาญหรือว่า ไม่อยากจะยุ่งยากกับชีวิตเกินไปก็ให้เขาแกะมาให้เลยแต่อันนี้เราสั่งเป็นลูกนี่ออกไหมคะต้องแกะเอง อันนี้จะใช้อันนี้เป็น ไขควง หัวกลมรูปดาวแฉกนะคะจิ้มลงไปตรงเนี่ยตรงตูดเนี่ย ตำแหน่งตูดนี่นะถ้าเขาสุกแล้วเขาจะจะใช้วิธีนี้ได้นะคะแต่ถ้า กรอบนอกนุ่มในหรือก็ยังไม่สุกเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ใช้มีดนะใช้มีดคมๆนี่กรีดตามร่องพู นะคะเราหลังจากนั้นก็มาผ่าครึ่งอีกทีนึงก็จะเป็นตำแหน่งของพูทุเรียนนี่ออกไหมคะแล้วก็แหกออกนะ อย่างที่ทั่วๆไปที่เขาทำกันอันนี้คิดว่าน่าจะได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดู มีดราม่ายังไงเดี๋ยวจะเล่าเร็วๆนะคะคลิปนี้จะทำไม่ยาวหรอกนี่จิ้มเข้าไป มันจะเป็นเหมือนเหมือน เหมือนดาวแฉกนะที่จะเป็นแบบ พอจิ้มไขควงเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะทำให้ อ่าเขาเรียกเปลือกเนี่ยแยกออกไปตามตามแฉกเลยนะคะจริงๆต้องมีถุงมือยางนะอยู่ทางโน้นขี้เกียจเดินไปเอา เนี่ยมันก็จะออกง่ายคุณผู้ชมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าค่อนข้างสุกนะ เนี่ยก็จะจิ้มลงไป จิ้มตามรอยแฉกเนี่ยค่ะ ก็ต้องใช้มีดก็ได้เนาะมีดก็อันตรายอยู่นะถ้าเราไม่ชำนาญนะคะ ไขควงนี่แหละมันจะไม่มีคม อ่ะปอกเองมันก็จะฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะมันก็จะได้ลุ้นเนาะว่าเราจะได้เห็นพูแบบไหนนะถ้าเรา ให้เขาแกะมาให้เลยก็ง่ายนะช่างเป็นเนื้อเป็นกิโลอย่างนี้ก็ ใครที่ไม่อยากจะ <laughs> จริงๆอ่ะถ้าเลือกเป็นเนื้อกิโลละห้าร้อยหกร้อยอย่างนั้นก็จะคุ้มอยู่นะคุณผู้ชมคือเราไม่ต้องรับความเสี่ยงว่าโอ้เลือกมาแล้ว เราได้พูน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ตามน้ำหนักที่เราต้องการ ไอ้ลูกมันก็ ประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้เป็น เห็นไหมมันไม่เต็มพูมันไม่เต็มนะส่วนที่เว้าแหว่งเนี่ย มันอาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยมีมีเพลี้ยมีอะไรอ่ะช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวช่วงหน้าร้อนต่อฝนเนี่ยมันส่วนมากมันจะเป็นช่วงที่อ่ะเพลี้ยแป้งพวกนี้ระบาดนะอันนี้ก็ เราต้องไปทิ้งไกลๆนะนี่เปลือกนี่ เอาไปทิ้งไกลๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปติดต้นไม้เราอืมก็จะแพร่ระบาดไปอีกเห็นไหมจริงๆอ่ะมันต้องมีสองฝั่งใช่ไหมคะแต่อันนี้มีแค่ฝั่งเดียวแล้วก็พูเล็กนะไม่เป็นไร learning by doing นะคะ <laughs> เราก็จะได้รู้ว่าเออเอาหลังเราก็ควรจะไปเลือกเองน่ะนะหรือว่า ให้เขาถ่ายรูปมาให้เราจะได้เลือกลูกสวยๆพูสวยๆอันนี้ค่อนข้างสุกนะคะที่สั่งไปนะกรอบนอกกรอบนอกนุ่มในอันนี้มันเลยกรอบมาแล้วนะอันนี้ค่อนข้างสุกแล้ว ต้องกินเลยหรือไม่ก็ทำทุเรียนปั่นนมสดนะคะ ซึ่งโอ้จะทำทุเรียนปั่นก็ลืม ไอ้นั่นหมดแล้ว นมข้นหวานอ่ะ ก็เลยมันก็ไม่อร่อยนะไม่ฟินนะถ้าไม่ใส่นมข้นหวาน ค่อยๆแกะไป อันนี้ก็หมดแล้วนะ ไอ้เนี่ยที่เพลี้ยเยอะๆเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ย มันมีแค่พูน้อยๆพูเดียวนะคะ คือซื้อทุเรียนทั้งทีเราก็อยากแบบให้เขาเลือกให้แบบพูสวยๆนะ เราก็ไม่ได้เกี่ยงราคาเนาะคุณผู้ชม อืม ทีนี้ ภูเขาไฟไม่จะต่างกับทุเรียนธรรมดาคือมันจะเขาบอกว่ามันจะหวานมันแล้วก็กลิ่นไม่ค่อยแรง เราก็ไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเนาะ จริงๆอ่ะถ้าเขาบอกว่าติดป้ายว่าขายเป็นทุเรียนภูเขาไฟมันควรจะได้ทุเรียนภูเขาไฟนึกออกไหมแต่อันนี้มันมีดราม่าไงทุเรียนลูกนี้ <laughs> ก็เลยไม่แน่ใจ กลิ่นมันก็ อืมน่าจะโอเคอยู่เพราะว่ากลิ่นไม่ค่อยแรงมาก อืมสุกเชียว หวานอยู่แต่ว่า ไม่รู้มันหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะกินด้วยกันค่ะ ค่อนข้างหวานอยู่นะ แต่เอาจริงๆแล้วแยกไม่ออกหรอกค่ะส่วนตัวนี่แยกไม่ออกนะว่าอันไหนภูเขาไฟอันไหนแบบทุเรียนจันทร์ทุเรียนตะวันออกธรรมดา หวานอยู่ค่ะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหมอนทองธรรมดาหรือเปล่า มือถือเครื่องนี้ก็โลแบตอะจะรีบปิดคลิปอะ อืม จริงๆอ่ะอันนี้มันสุกไปหน่อยสำหรับเรานะเราควรจะเอาไปทำไปปั่นหรือก็ทำไอศครีมเนี่ย แต่ว่ามาชิมให้ดูว่ามันเป็นยังไง อืม อ่ะ ทีนี้มันก็มีดราม่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ เป็นวิทยาทานนะเป็นการ <laughs> เป็นข้อคิดว่าสำหรับใครที่จะเลือกซื้อทุเรียนเนี่ยนะ อืมอันนี้ฝากเพื่อนของเพื่อนเพื่อนฝากเพื่อนซื้อเพื่อนของเพื่อนขาย เราก็เห็นเขาโพสต์ในเฟซน่ะ ภูเบอเริ่มเลยนะก็โอ้โหทุเรียนภูเขาไฟอีกอืมซื้อมาจากสวนเพื่อนว่างั้นก็เลยอ่ะฝากซื้อหน่อยไอ้ เขาบอกจะเลือกเองไหมถ่ายรูปมาให้ก็บอกเออให้แม่ค้าเลือกให้เลยฝากบอกเพื่อนไปนะเขาก็เลือกมาเงี้ยตอนแรกก็ สองจุดหก กิโลว่างั้น ตอนแรกสั่งสามกิโลกว่าสามกิโลก็ได้เขาบอกมีแค่ สองจุดหก ทีนี้ มันน้ำหนักไม่เต็มคุณผู้ชมแล้วก็เอะใจไงไม่รู้ไปยกดูแล้วมันเบาๆก็เลยลองไปชั่งดูได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กรัม ตาชั่งของเรา สองกิโลเป็นแบบสเกลแบบนี้นะ แต่ไม่ใช่ดิจิตอลนะ สังเกตที่เขาขายทุเรียนทั่วไปจะเป็นดิจิตอลที่มันค่อนข้างละเอียด ถึงละเอียดยังไงมันก็น่าจะต่างกันไม่เกินขีดสองขีดนะ จากเพิ่มจากเนี่ยนะ ก็คือสันนิษฐานว่าลูกเนี่ยน่าจะประมาณ ที่ชั่งเองไม่ถึงสอง สองโล แต่ว่าถ้า ถ้า ดิจิตอลมันอาจจะสักสองนิดๆ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง อะไรเงี้ยนะ แต่ว่า เขาขายให้เราในราคา สองจุดหก กิโล ก็เลยเคลมกลับไป ก็เลย ฝากเพื่อนไปบอกอีกทีนึงว่า น้ำหนักมันไม่เต็มนะคะ แล้วก็มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ เรา มัน มันก็เลยรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย ก็บอกตามตรงเนาะ <laughs> มันไม่สวยแล้วมันก็มีลา มีเพี้ยนะ แล้ว ถ้าคุณวางขายเงี้ยไม่มีใครซื้อลูกนี้บอกตรง คุณต้องไปแกะแพ็คขาย แล้วมันก็ค่อนข้างสุกแล้วด้วย บอกสั่งไว้กรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ยนะ เออ ก็ดราม่า เขาก็ตอบกลับมาว่า เออ ชั่งเป็นกิโลนั่นนี่เนาะ คือพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นนะ เราก็ไม่รู้ว่า น้ำหนักมันขาดไปเนี่ย หกร้อยห้าสิบ กรัมนี่โดยความตั้งใจหรือว่าโดยความเผลอเลยว่าชั่งผิดแล้วมาเขียนผิดตรงนี้หรือเปล่านะ อย่างแรกที่คุณควรจะทำคือขอโทษลูกค้า แล้วอาจจะถ้าอยากจะแก้ตัว ถ้าไม่เป็นความตั้งใจเรา แล้วเราสำนึกได้ทีหลังเราอยากจะแก้ตัวว่าเออ คือชั่งแล้วเขียนผิดนั่นนี่โน่นก็ว่าไป แต่ต้องขอโทษแล้วก็เคลมคืนนะ อันนี้ก็เขาก็บอกว่าขาดไปเท่าไหร่ก็เคลมมานะคะ นั่นนี่โน่น แล้วก็เลยให้บทเรียนเขาว่าเออมันต้องซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะ การค้าการขาย แล้วก็เลยบอกคำนวณให้พร้อมว่าขาดไป จริงๆขาดไปหกร้อยห้าสิบกรัมอ่ะเราคิดให้หยวนหยวนหกร้อยกรัมนะ ก็เอาไปคูณกับราคากิโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหารด้วยหนึ่ง หนึ่งกิโลมี หนึ่งพัน กรัมนะ ก็ได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสองบาทนะ เออ ถ้างั้นก็ขอเคลมเงินคืนในหนึ่งร้อยสองบาทนะคะ เออ เขาก็จะได้รู้ว่า มันต้องตรงไปตรงมา จริงๆการขายทุเรียนออนไลน์มันไม่ได้ง่ายนะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าคุณน่ะไปขายมีหน้าร้านมีอะไรเนี่ย ลูกค้าก็จะเลือกไง เขาจะเลือกแบบไหนก็เรื่องของเขา แต่คุณต้องเอาทุเรียนแก่มาขายนะ ไม่ใช่เอาทุเรียนอ่อนมาขาย เขาก็ต้อง complain คุณอยู่ดีนะ หมายถึงว่าให้มันสมน้ำสมเนื้อกับราคาเนี่ยออกไหม คุณจะ ปันกำไรไปกิโลละเท่าไหร่นะ ลูกค้าเขาไม่ได้สนใจหรอก แต่เขาซื้อแล้วก็ต้องได้ของที่คุณภาพ สมน้ำสมเนื้อกับราคากับเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ยออกไหม ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าคุณไปวางขายเนี่ย เออ ถ้าลูกค้าตาดีได้ตาร้ายเสีย หมายถึงเขาเลือกไม่เป็น เขาอยากเลือกไปก็เรื่องของเขาเนี่ยออกไหม แต่ถ้าคุณขายออนไลน์เนี่ย คุณมาขายอย่างเงี้ย มันไม่ได้ คุณผู้ชมดูสิเนี่ย อืม เนี่ย เรา เราดูข้างนอกก็ทั้งเพลี้ยทั้งรา แล้วข้างในจะเป็นยังไง ใครจะกล้าซื้อใช่ไหม นึกออกไหม แล้ว คุณต้องกรีดแล้วก็ใส่แรปขายอย่างเดียวให้เป็นแบบนี้น่ะ หรือ หรือการขายของออนไลน์ ถ้าเป็นลูก เขาจะเลือกเกรดดีเกรดพรีเมียมเลยนะ ทุเรียนน่ะ ไปสังเกตบาง YouTube บางช่อง เขาจะ เขาบอกว่า เออ อันเนี้ย เขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็คือเกรดค่อนข้างดี เบอร์สองนี่ก็จะรองลงไปนี่ออกไหมถ้าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เขาจะเรียกว่าเบอร์สองเบอร์หนึ่งค่อนข้างดีพรีเมียมก็คือดีกว่าดีขึ้นอีกเขาบอกว่าลูกนี้เนื้ออย่างเงี้ยค่อนข้างพรีเมียมเก็บไว้ให้ลูกค้าประจำขายออนไลน์ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมมันต้องเกรดพรีเมียมนะขายออนไลน์ไม่ใช่ว่าคุณจะยังไงยังไงก็ได้เออส่งเขาไปแล้วเขาโอนเงินมาให้จบ นะมันไม่จบคือเขาให้โอกาสคุณแค่ครั้งเดียวแล้วก็เนี่ยก็บอกตรงเลยว่าเออฝากบอกน้องเขาหน่อยนะ เออถ้าจะเคลมคืนหรือยังไงพี่ก็ไม่ซีเรียสแล้วขอให้ขอ ติเพื่อก่อนะว่าอย่างเงี้ยเออมันขาดนะมันขาดไปเยอะขาดหกเจ็ดขีดไม่ได้ขาดน้อยๆนะแล้วก็ถ้าจริงๆอ่ะถ้าไม่เยอะแยะจริงเราจะไม่บ่นไม่ complain นะแต่ว่าการค้าขายมันต้องมีจรรยาบรรณความซื่อสัตย์สำคัญนะคะลูกค้าให้โอกาสคุณแค่ครั้งเดียวนะแล้วเขาก็ไม่กลับไปสั่งอีกแล้วถ้ามันไม่โอเคเนี่ยออกไหมอ่ะนี่ก็จะ เป็นบทเรียนนะคะแชร์ไปวิทยาทานนะไม่ซีเรียสนะอย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์ใหม่มาทำ YouTube <laughs> ทุเรียนดราม่านะคะ โอเค เครื่องนี้เอ่อจะจะลงคลิปยาวไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันใหม่แล้วกันเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็จะเก็บแกะแล้วก็รับเสร็จถุงอย่างดีแล้วก็ <coughs> เก็บไว้ทำทุเรียนปั่นนมสดกินนะคะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างสุกเกินไปหรือเอาไปทำ ทำพิซซ่าก็ได้นะอ่าจะเก็บไว้ทำพิซซ่าให้เด็กๆกินด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากทำทุเรียนปั่นนมสดฝากติดตามที่ช่อง หนูกี้ Channel ด้วยนะคะแชร์สูตรไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย